ไม่อาจจะไปไหน
กดตรงไหน
ของเรานั้นผูกพัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี
วิดีโอ
เราและนายเสมอ ลุกขึ้นหน่อยดิจากวันนี้ จะมีเรา และนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา และนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน เดี๋ยว จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป สุดท้ายครับ คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ชุมชน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป อีกหนึ่งรอบก่อนดังๆแล้ว คือเพื่อนกัน เห็นไหมครับคำว่าเพื่อนมันไม่มีวันจบแล้วครับ คือเพื่อนกัน เพื่อน ตลอดไป คืนนี้เลโทน
เลโทรนะครับ
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ขอบคุณครับ
พี่ครับพี่ครับปิดเครื่องเถอะ
คือโอ้ไม่ไหว